ภายหลังจากที่คุณหญิงสุรีพันธ์พบเจอกับปาฏิหาริย์เริ่มที่จะเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาได้มีโอกาสศึกษาธรรมกับพระสงฆ์หลายรูปและได้ชักชวนคนอีกมากมายเข้าวัดเข้าวาทำบุญและเริ่มที่จะรู้สึกแล้วว่าพระสงฆ์บางรูปสามารถบรรลุธรรมจนกระทั่งกลายเป็นพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ได้เมื่อจนกระทั่งตัวท่านเริ่มมาแน่ใจเมื่อได้พบกับพระธาตุของพระเกจิชื่อดังทั้งหลายเหล่านั้นภายหลังจากที่มรณภาพไปแล้วมาปรากฏที่บ้านของท่านชีวิตของคุณหญิงก็เริ่มจะอยู่บนเส้นทางเดินใหม่ทีละน้อยที่แม้แต่ตัวท่านเองก็ไม่รู้ว่ากำลังจะกลายเป็นสะพานบุญเส้นใหญ่เมื่อการเสด็จของพระบรมสารีริกธาตุปรากฏขึ้น
ก็หลังจากเจ้าคุณนอปุ๊บเนี่ยก็ยังเจอปาฏิหาริย์
นะแต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นพระอย่าง
หลายครั้ง เป็นพระเครื่องบูชา
พระเครื่องบูชา
ค่ะ
ของพระนางจามเทวีบ้างของใครบ้างคือคือไม่ได้เฉพาะทาง
และทีนี้มา พระนางจามเทวีด้วยเหรอฮะ
ฮะอ้าว
โอ้พระนางจามเทวีนี่เป็นพันปีนะ
ก็ที่ลำพูนไง เขาบอกว่างั้นคือตอนนั้นมันมีมาเป็นกล่องเลยอ่ะใหญ่ๆเลย
พระนางจามเทวีหรือพระรอด พระรอด
พระรอดชุดของพระนางจามเทวี
คือยังไงคะเป็นพระ
โอ้ก็ลอยมาเหมือนกันแหละ
มาเป็นกล่องเลยใหญ่
มาเป็น
กี่องค์คะ ในกล่อง
สักสามสิบกว่าองค์
โอ
สามสิบกว่าองค์
้
อืม แล้วตอนนั้นครั้งแรกมามาตอนแรกเรายังไม่รู้เลยนึกว่าจริงหรือปลอมที่ว่าจับมาจับทีละครั้งไง เขียนหนังสือ
แล้วยังแล้วยังมีอยู่ไหมฮะ คุณหญิงยังมีไหม
แจกเขาหมดแล้ว
เป็นเหรียญเหรอคะ
เออแจกหมดแล้วดูดิ
ไม่ใช่คือ
ทำไมตอนนั้นผมอยู่ไหนทำไมผมไม่รู้จักคุณหญิง
ไม่ใช่
ผมจะมาขอบ้าง
คุณจะมาเอาใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่คือตอนหลังที่เรารู้สึกว่าของนี้ก็ไม่ได้มีค่าอะไรเรามาพบครูบาอาจารย์เนี่ยเดี๋ยว
เพราะมาบ่อย
ถวายท่านเสกใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
พระรอดนี่เป็นพันปีเลยนะฮะ
อืม
ในในพระ
บางทีที่ฟัง
เป็นเบญจภาคีเนี่ย
คุณ อืม
พระรอดเนี่ยน่าจะอายุมากที่สุด
พระรอดพระลือเดี๋ยวมีอะไรอีกนะ ที่มีสามองค์อ่ะที่
เดี๋ยวกลับมาฮะเดี๋ยวกลับมาที่พระบรมสารีริกธาตุก่อน
อืม อืม
เอ่อพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยคุณหญิงไปประจักษ์เชื่อเนี่ยยังไงฮะเหตุการณ์ที่ทำให้คุณหญิงแบบเชื่อเลย
อ้าว ก็ที่หลังจากที่คุณสมศักดิ์สืบสงวนซึ่งเป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลตำรวจฮะเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากให้พี่ไป
โรงพยาบาลตำรวจ
ที่เนี่ย พี่ไม่รู้จักเลยพระบรมสารีริกธาตุบอกไม่รู้จักอ้าวแล้วพี่ไม่เชื่อ เฮ้ยผมมีผมจะให้เฮ้ยพี่ได้ปาฏิหาริย์พระมาตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วทำไมพี่ยังไม่รู้จักพระบรมสารีริกธาตุไปหน้าแกก็คะยั้นคะยอจนพี่ต้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจพอมาถึงเนี่ยแกก็เชิญออกมาให้ดูแล้วก็อ่ะอันเนี้ยผมให้พี่สี่องค์แล้วพี่ก็ที่เลมองว่าเฮ้ย จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ พระ
คิดในใจ
คิดในใจ
คิดในใจว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออแล้วท่านพระพุทธเจ้าท่าน
ค่ะ
คือตอนนั้นเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าแล้วแต่ไม่เชื่อเรื่องพระบรมสารีริกธาตุ
อ่าใช่
อืม
ไม่เชื่อเพราะว่า
เนี่ย อ่ะ
ไม่เชื่อเพราะว่าอะไรฮะ
ก็ท่านตายไป สองพันห้าร้อย ปีแล้วจะมีกระดูกเป็นอะไร
แล้วยังไงฮะ
แล้วตอนนั้น
อ่ะ
เราก็คิดในใจ
รู้สึกไง
คิดในใจ หรือปลอมเปล่าพอคิดขนาดวับขึ้นในกลางอกเลย
วาบคือ
มัน
อะไรวาบฮะ
มันเจ็บแป๊บ
มัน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 เสียง กระแสไฟดูดไง เหมือนเหมือนหนูไปจับ อ่าอะไร
สายไฟ
สายไฟอ่ะ แล้วมันวาบแต่มันขึ้นกลาง
มันแป๊บหลังจากที่คุณหญิงคิดว่า
คิด
เออ
จริงเหรอใช่ไหมคะ
เออ
คุณหญิงไปแตะต้องพระบรมสารีริกไม่ได้แตะเลย
จริง ไม่ไม่ได้แตะเขาอยู่อย่างนี้พอคิดว่า แล้ว ท่าน
คิดว่าจริงเหรอ
เออไม่ จริงมั้งคนนี้งมงายเหมือนกัน
อืม
แกก็บอกเนี่ยพี่ของผมจะให้พี่สี่องค์ออกมาสุดท้ายแกก็คะยั้นก็ยอมมาสุดท้ายพอรับกลับอ๋อคิดสองรอบอ่ะพอสุดท้าย โกหกก็เปล่าก็ไม่รู้คนมาพูดเอาเศษกระดูกอะไรไม่รู้มา
ตอนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็รู้สึกมันแป๊บ ไม่มีโดยที่ไม่มีแสงไฟอะไรมาใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มันมันขึ้นมากลางอกเรา
แล้ว อ่ะโอเคแล้วตอนนั้นคุณหญิงพอครั้งแรกเนี่ยคุณหญิงก็ยังไม่เชื่ออีก
เนี่ยเนี่ยเราก็ขอโทษ ฮะแล้วเดี๋ยวกันมันติดกันไปเลยนะคะที่เราต้องขอโทษติดกันนะ แล้วคือ
ไม่แป๊บเนี่ยกี่ครั้ง
สองสองรอบ
สองครั้งติดกันไหมฮะ
ฮะติดกันเลย
ติดกันเลย
ติดกันเลย
เริ่มจะเชื่อแต่
อืม
ยังพอกลับมาบ้านแล้วเพิ่มขึ้นมาอีกสององค์อ่ะ เป็นสี่สองหกที่ว่าเนี่ย
อืม
อ๋อคือคุณหญิงเนี่ยได้มาสี่องค์
สี่เอ่อ
อืม
พอตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อ
อืม
กลับมาบ้าน
อืมแต่แต่
เปิดดู
เสด็จมาอีกสององค์เหรอคะ
ฮะ
เป็นหก
เหรอคะใช้ใช้เวลานานไหมกว่าที่จะเพิ่มไปสององค์เห
เป็นหก เย็นนั้น
เย็นนั่นเลย
รอ
อืม
แล้วคุณหญิงทำไงกับสี่สองหกฮะ
ก็พี่ก็บอกอ้าวเก่งจริง ให้เราถูกลอตเตอรี่สิเดิมมีสี่เพิ่มอีกสองเป็นหกอ่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่สี่สองหกก็ได้มาแต่เผอิญมันถูกอ่ะมันถูกลอตเตอรี่ขึ้นมา
สี่สองหกถูกเหรอคะ
ว่าแล้วพอลงหนังสือไปอ่ะคนก็ไปซื้อตาม อีกตั้งหลายรอบนะไอ้สี่สองหกเนี่ยมันออกมา
ออกหลายรอบเลยฮะหลายงวดเลยฮะ
ฮะ หลายงวดก็ไม่รู้ก็
ติดติดกันเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่ติดไม่ติดแต่คือว่า
อ๋อ
ใครอ่านหนังสือเมื่อไหร่เขาก็วิ่งไปซื้อกัน เนี่ยอย่างพระบรมสารีริกธาตุที่เพิ่มตัว จะ เคลื่อนตัวเจ็ดในนั้นในหนังสือเราบอกว่าเจ็ดเก้าสิบเจ็ดครั้งที่ไปหาสมเด็จญาณนะคือคือองค์ใหญ่เนี่ยถ้าองค์หนาๆเนี่ยท่านก็เคลื่อนออกมาเป็นสององค์ ถ้าองค์นี้ก็
อืม
แบ่งครึ่งอะไรเงี้ยเก้าสิบเจ็ดครั้งในคืนเดียว นี่พอเขียน ลงไปในหนังสือคนไปซื้อเก้าสิบเจ็ดออกอีกเขาก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ครับ
ตอน
เรา
เคลื่อนออกมาแบ่งออกมาเป็นเก้าอีกองค์หนึ่งเป็นเก้าสิบเจ็ดครั้งเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ เกิดขึ้นเก้าสิบเจ็ดครั้ง
อืมใน
คือ เราก็คือเอ๊ะตอนนั้นจะไป
โหแล้วคุณหญิงก็นับตลอดเลยเนาะ
ไม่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 ใช่ก็มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไง
อ๋อ
แล้วพอก็แยกไปอย่างนี้หนึ่งองค์เป็นสององค์หนึ่งองค์เป็นสององค์เก้าสิบวิ่งไป พวกลูกกับวิราชดูทีวีพี่ก็เอ๊ะตาเฟือป่ะวิ่งไปล้างหน้าใหม่ขยี้ตามากลับมานั่งทำเป็นอีกเป็นอีกอย่างเงี้ย เก้าสิบเจ็ดครั้งสมเด็จวิ่งไปหาสมเด็จญาณตอนนั้นท่านยังไม่ใช่สมเด็จพระสังฆราช ท่านบอกว่า เรานับขึ้นเกิดขึ้นเก้าสิบเจ็ดครั้ง แล้วท่านถามบอกว่า คุณสุริพันธ์ ทำไง เอามาไงบอกคือของที่ที่ไม่ อะไรของที่เป็นธรรมดาไม่ไม่เคลื่อนก็ไม่แยกองค์อ่ะก็มีแต่อันนี้ท่านแยกองค์
เออโอ้โห
แล้วเราเชื่อไหมคะหลังจากที่ถูกลอตเตอรี่นี่คือเชื่อแบบหมดใจเลยไหมคะ
อ่ะก็ก็ต้องเชื่อท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น
อืม
ขึ้นมากระตาเป็นมุกขึ้นมาสีสวยนะ
แสดงว่าคุณหญิงสุรีพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตามแต่เนี่ยจะเชื่อต่อเมื่อ
พิสูจน์แล้ว
ทดลอง
ปาฏิหาริย์ต้องเป็นปาฏิหาริย์ด้วยถูกไหมฮะ
เออจริงเออคุณมาให้ข้อคิดนี่นึกไม่ถึง
ภายหลังจากที่คุณหญิงสุรีพันธ์ได้พบปาฏิหาริย์เกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุทำให้คุณหญิงเริ่มเปลี่ยนความคิดเชื่อในพระพุทธเจ้าภพภูมิการเวียนว่ายตายเกิดและเชื่อกฎแห่งกรรมมากขึ้นก็ยิ่งทำให้คุณหญิงเบนเข็มสู่การปฏิบัติตนดำรงตนอยู่ในธรรมอย่างแน่วแน่และนั่นก็ยิ่งทำให้พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและพระธาตุต่างๆเสด็จมาปรากฏมากขึ้นจนอาจจะกล่าวได้ว่าชีวิตของคุณหญิงได้กลายเป็นคนฟ้าลิขิตสะพานบุญเต็มตัวอยู่ที่ว่าจะรักษาบุญนี้ได้นานแค่ไหนและเป็นผู้รักษาเผยแพร่และอัญเชิญปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมได้มากน้อยเพียงใด
ปาฏิหาริย์ที่คุณหญิงเจอเนี่ยล่าสุดเนี่ยยังมีอีกไหมฮะ ทุกวันนี้ฮะ
ก็บางครั้งโอ้ย
ปัจจุบันเนี่ยยังมีอีกไหมยังมีปาฏิหาริย์ฮะ
เนี่ยก็ที่มา ปึ๊กปึ๊ก ที่เป็น เป็นร้อยองค์อ่ะ
อันนี้คือมาเมื่อไหร่ฮะ
ที่อันนี้ยังให้ ให้ว่าไป
อันนี้มาเมื่อไหร่ฮะอันนี้คือพระอะไรฮะ
พระพระที่ หลวงปู่สอทำแล้วแล้วในเรื่องว่าครูบาอาจารย์ถือไม้เท้าออกมามาเป็นทูลเลยนี่คุณดูสิเขียนว่าไง
ดูสิคุณน่ะช่วยช่วยสายตาดีคุณดู คุณดูสิ
นี่นี่นี่
รุ่นทูลเสด็จรุ่นทูลเกล้า
อืม คือตอนนั้น
แกะออกมาได้ไหมอะ
แกะได้อ่ะ สองห้า
สองห้าห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ คุณหญิงยังมี เอ่อในใจคุณหญิงปัจจุบันนี้เนี่ยนะ คุณหญิงยังอยากจะเจออะไรอยากจะพิสูจน์อะไรยังมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมฮะ
ไม่ไม่ ไม่สงสัยในพระคุณ พุทธพุทธ พระคุณของพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์เลย
อืม
มีแต่เคารพและเชื่อฟัง
แล้ว
นี่ถามท่านเหมือนกันบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านบอกเราเป็นคนดื้อทำไมท่านก็เลยต้องมาแสดงให้
อืมให้เราได้
ให้กลับมาเพราะเรามีชื่อเสียงมี
อ่า
ฐานะดีการงานดี
เพราะถ้าเกิดให้คนอย่างนี้เชื่อ
ท่านบอกจะมีประโยชน์คนจะตาม
ก็ ใช่ ก็จะมีโอกาสในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เข้ามาเป็นท่านบอก บอกว่าเป็นคนที่จะตามสุดท่านบอกว่า เราต้องมาช่วยกันทรมานสุริพันธ์นี่
ทรมานทรมานเลย
หนูหนูฉันจะใช้คำนี้กันไง
นะคะ
คือเวลาที่อย่าง ครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าท่านจะทรมานพญานาคท่านใช้คำว่าทรมานเนี่ยเพื่อจะเปลี่ยนจากคนมิจฉาทิฏฐิ
อืม
คือเมื่อก่อนเราเอ้ยทำคุณหมอโอ้ยบอกว่าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิเฮ้ยเราไม่ได้คนโกงมิจฉาทิฏฐิแปลว่า ในความศาสนาหมายความว่าคนที่เห็นผิดไม่เชื่อ ชาติหน้ามีจริงไม่เชื่อสวรรค์นรกมีจริง อะไรพวกนี้ท่านเรียกมิจฉาทิฏฐิ
ตอนนี้ตอนนี้เชื่อหมดแล้ว
นี่เชื่อหมดแล้วหนูเชื่อแล้วแล้วทำไมจะต้องมาปรากฏให้เห็น
อืมอืม อืม
อ่า คือ
แล้วคุณหญิง
แล้วท่านบอกว่าเพื่อให้เพื่อนฝูง คนเนี่ยได้พบในเรื่องแล้วก็ได้เชื่อตาม ถ้าทรมานสุริพันธ์ไปคนจะตามเขาเข้า วัดเชื่อฟังเนี่ยเป็นแสนล้านเป็นแสน
อืมเป็นประโยชน์ นะ
ภายหลังเมื่อปาฏิหาริย์มากมายยังคงเกิดขึ้น คุณหญิงกลายเป็นคนฟ้าลิขิตสะพานบุญอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทำให้คุณหญิงจัดทำพิพิธภัณฑ์พระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาที่บ้านเรือนไทย เพื่อเป็นพื้นที่ส่วนกลางในการเผยแผ่ให้ความรู้ให้พุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาได้มีโอกาสชมและมากราบไหว้ รวมถึงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุไปบรรจุไว้ตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาชมบางส่วนของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่มาปรากฏที่บ้านของคุณหญิงด้วยกันครับ